สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็มาทำสวนนะ ริมคลองนะ นี่หินที่เขาเรียงไว้เนี่ยจะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ นี่ต้องใช้คนนะตัดมาได้ต้องเคลียร์ อันนี้คือน้ำลงมาจากเขาใหญ่นะสาย เส้นเลือดใหญ่ของเขื่อนลำตะคองนะครับนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรีสอร์ท นะ ช่วงนั้นมาถ่ายหนังอยู่ในหลายเรื่องอยู่ นะ ผู้หญิงก็ทำงานอยู่ตรงนี้ ต้องเคลียร์ออก แมคโครเล็กลงไม่ได้ฮะต้องใช้คนเคลียร์ เคลียร์ฮะ นี่ครับ ออกหมดเลย ไอ้ไม้น้ำไม่เอาออกเห็นไหม
คอนหลักคอนก็ไม่เอาออกเลยนะ
ไม่ใช่นู่นน่ะกกอ่ะไอ้พวกนี้เอาออก
เอาออกไหม
พวกนี้เอาออก เอาไว้อย่างเดียวคือกก นี่มันต้องยายบุญยายบุญ ยายทนไปไหนยายบุญไปไหนแล้วเนี่ย
กวดดินยังไม่แล้วเลย
งานอย่างนี้ต้องยายบุญ
ดินก็ไม่พ้นนี่หมด
ตรงนี้เราขนทรายมากองอยู่ตรงเนี้ย น้ำพัดไปหมดแล้วมั้ง ครับต้องเคลียร์เร่งให้หมดครับ แบบนี้ เขาจะมีแขก แล้วก็รองรับ บิ๊กบาวเทนเข้ามา น่าจะมากางเต็นท์แถวนี้ เนี่ย น้ำให้กางเต็นท์นะ กอไผ่อันนี้เมื่อก่อนมันอยู่ข้างบนนะฮะ พอ น้ำมาก็ไหลลงมาทั้งกอเลยไหลลงมาในนี้ เมื่อก่อนมันอยู่อย่างนั้นเหมือนกอนั้น อันนี้เขาอบปูนไว้แล้วนะ ที่แกตรงเนี้ยติด ความยาวติดคลองหมดเลย ตรงนี้จะ100 กว่าไร่อะ อ๋อเหนียวครับต้องดึงอย่างนี้ ก็ยากหน่อยครับเหนียว เพราะมันเป็นซอกหินที่เรียง ไว้ มันขึ้นตามซอกหิน แล้วก็ดิน ทรายที่ตอนนั้น น้ำท่วมมา มีน้ำท่วมอยู่ปีที่แล้วนะ ท่วมขึ้นไปถึงนู่นนะ ถึงถนนเนี่ยนะ ล้นตลิ่งขึ้นมาข้างบนนี่แหละ ปีนี้คิดว่าจะท่วมไม่ท่วมนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ